สวัสดีครับผมกมลเวชเมืองศรีวิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำให้กับทุกท่านนั้นได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organo Gold ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organo Gold นั้นคือหัวใจสำคัญที่ทำให้บริษัทนี้ครับสามารถสร้างยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีที่ผ่านมาไม่มีธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Network Marketing ไหนนั้นสร้างยอดขายได้มากกว่านี้แล้วที่พูดเนี่ยไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบหรือว่าจะบอกว่า สินค้าของบริษัทนี้ดีกว่าของบริษัทอื่นไม่ใช่เลยนะสินค้าของทุกบริษัทดีหมด แต่ปัจจัยอะไรนะสิ่งสำคัญอะไรที่ทำให้สินค้าของบริษัท Organo Gold นั้นสร้างยอดขายได้อย่างมากนะผมจะแนะนำให้รู้จักก็คือสินค้าหลักของ Organo Gold นั้นเนี่ยก็คือสินค้าที่เป็นกาแฟนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านเห็นนะกล่องกาแฟที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนนี้นะครับในประเทศไทยนั้นมีสินค้าของ Organo Gold นะเข้ามา5ชนิดผมจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักแต่ละตัวแล้วผมจะพูดให้เห็นภาพว่าทำไมมันจึงสร้างรายได้ให้กับนักธุรกิจที่เข้าร่วมธุรกิจ Organo Gold นั้นได้ง่ายนะง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นสินค้าหลักนะตัวแรกเลยนะของ Organo Gold ก็คือ Black Coffee นี่คือกาแฟดำอยากจะบอกว่าสินค้าทุกอย่างนั้นผสม เห็ดหลินจือแดงทั้งหมดนะทุกๆซองของ Organo Gold ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำ นะ ซึ่งมีรสชาติที่ยอดเยี่ยมมากนะไม่เปรี้ยวนะสำหรับคนที่ชอบกาแฟดำเมื่อได้ลองกาแฟของ Organo Gold แล้ว ตามที่ผมได้ประสบการณ์มาทุกคนนั้นโดยส่วนมากมากกว่า 95-97% จะบอกเลยว่ารสชาติดีมากนะแล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วย ส่วนกาแฟชนิดที่2นั้นก็คือคาเฟ่ลาเต้ซึ่งก็คือกาแฟดำนะผสมนมผสมน้ำตาลนั่นเองนะรสชาติดีมากคือชงปุ๊บดื่มได้เลยไม่ต้องผสมอะไรอีกนะครับ ส่วนที่3นั่นก็คือคาเฟ่ซูพรีม ตัวนี้นะครับเป็นกาแฟ ดำนะที่ผสมน้ำตาลผสมนมเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีส่วนผสมสำคัญก็คือมีส่วนผสมของโสม นะแล้วก็เห็ดหลินจือแดงผสมกันจะเป็นกาแฟที่ดื่มแล้วเนี่ยจะมีผลนะที่ดีต่อสุขภาพอย่างมากเดี๋ยวในช่วงหลังผมจะอธิบายให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ของ Organo Gold นั้นมีผลดีต่อสุขภาพอย่างไรนะชนิดที่4นะครับนี่คือคาเฟ่มอคค่า นะก็คือส่วนผสมของกาแฟผสมกับโกโก้นั่นเองนะมีรสชาติที่หอมหวานมันอร่อยมากๆส่วนตัวที่5นะครับก็คือ King นะ King of Coffee นะครับ King of Coffee ก็คือกาแฟดำที่ผสมเห็ดหลินจือแดงแต่ส่วนผสมในเห็ดหลินจือแดงนั้นไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดของเห็ดหลินจือแดงก็คือสปอร์ของเห็ดหลินจือแดงนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือราชาของกาแฟเลยนะคราวนี้ สิ่งสำคัญที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Organo Gold นั้นเนี่ย เกิดผลลัพธ์นะต่อผู้ใช้ทั่วโลกนะผมอยากจะให้ทุกท่านได้พิจารณาอย่างนี้ก็คือว่าโดยปกตินะผมเชื่อว่านะเกือบทุกท่านที่ดูวิดีโอนี้เนี่ยทราบอยู่แล้วว่ากาแฟนั้นดื่มแล้วนั้นส่วนมากแล้วให้ผลเสียต่อสุขภาพ นะส่วนมากกาแฟชนิดต่างๆนั้น ให้ผลเสียต่อสุขภาพนั่นเป็นเพราะว่าคุณสมบัติของกาแฟทั่วๆไปนั้นมีคุณสมบัติที่เมื่อดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดของผู้ที่ดื่มนั้นอยู่ในสภาวะที่เป็นกรด นะซึ่งไม่ใช่สภาวะสมดุลของร่างกายเพราะว่าสภาวะของเลือดที่สมดุลจริงๆนั้นจะต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นด่างอ่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าดื่มกาแฟมากๆเลือดจะเป็นกรดจะทำให้ร่างกายนั้นเกิดภาวะผิดปกติขึ้น และสิ่งที่ท่านได้เคยได้ยินมาอีกผมเชื่อแน่นอนว่าคนที่ดื่มกาแฟนั้นจะมีอาการที่แบบดื่มแล้วนะหน้าเหี่ยวหน้าแก่เพราะว่ากาแฟนั้นมีคุณสมบัติในการดูดน้ำออกจากร่างกายของเราถ่ายไม่ออกนะแล้วก็นอนไม่หลับนะใจเต้นนะหัวใจเต้นตึกตักแบบนี้นะนั่นคือคุณสมบัติของกาแฟทั่วไปนะที่ส่งผลให้ผู้ดื่มนั้นหลายๆคนนั้นดื่มกาแฟไม่ได้ แต่ กาแฟของ Organo Gold นั้น มีส่วนผสมสำคัญของเห็ดหลินจือแดงจึงทำให้ คุณสมบัติของกาแฟทั่วไปที่เมื่อเอามาผสมรวมกับเห็ดหลินจือแดงแล้วทำให้สภาวะของกาแฟเมื่อดื่มเข้าไปแล้วทำให้เลือดของเรานั้นนะอยู่ในสภาวะเป็นด่างอ่อนๆพูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งดื่มยิ่งทำให้ร่างกายนั้นสามารถปรับสมดุลให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมที่สุดนั่นเอง และยังสามารถช่วยบำรุงเลือดบำรุงหัวใจนะครับบำรุงปอดทำให้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็นอนหลับได้ดีด้วยเพราะว่าบริษัท Organo Gold นั้นเนี่ยได้สกัดเอาคาเฟอีนนะโดยปกติกาแฟทั่วไปแล้วจะมีปริมาณของคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ150 มิลลิกรัมแต่ว่ากาแฟของ Organo Gold นั้นสกัดนะคาเฟอีนออกไปแล้วเหลือประมาณ8มิลลิกรัมเท่านั้นนะสกัดออกไปเยอะมากเพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะภรรยาของผมเนี่ยปกติเราจะเป็นคนที่ดื่มกาแฟไม่ได้เลยนะหลัง4 โมง 5 โมงเย็นดื่มชากาแฟไม่ได้เลยจะนอนไม่หลับตาค้างทั้งคืน ผมจึงได้ทำการทดสอบก็คือขอให้ภรรยานั้นได้ดื่มกาแฟทดลองดู สรุปแล้วหลังจากที่ภรรยาได้ดื่มกาแฟแล้วนอนหลับสบายดีหลังจากนั้นเธอก็ไม่กลัวนะการดื่มกาแฟของ Organo Gold อีกเลยเพราะว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มเรายังชงกาแฟ Organo Gold ดื่มแล้วก็หลับได้สบายจริงๆนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เคยมีผลลัพธ์ในการที่มาดื่มกาแฟแล้วนอนไม่หลับมาดื่ม Organo Gold แล้วจะนอนหลับทุกคนไม่ใช่ทุกคนนะเพราะบางคนนั้นอาจจะมีภาวะที่ไวต่อคาเฟอีนมากๆแม้แต่กระทั่ง8มิลลิกรัมหรือว่า8ไมโครกรัมเนี่ยก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องทดลองด้วยกับตัวท่านเอง คราวนี้ สิ่งสำคัญที่ผมบอกแล้วว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของ Organo Gold จะเป็นปัจจัยสำคัญถึงทำให้บริษัทนี้แล้วนักธุรกิจนะที่สร้างธุรกิจกับบริษัทนี้เกิดผลลัพธ์อย่างมากมายนั่นเป็นเพราะว่าสินค้าของ Organo Gold นั้นเป็นสินค้าที่ง่ายมากในการที่จะนำเสนอแล้วก็ขาย หรือว่าในการที่จะสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังให้เข้าร่วมธุรกิจ เพราะว่าสินค้านี้เป็นสินค้าที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรเลยผมตั้งคำถามคุณครับว่าเวลาคุณจะแนะนำให้คนดื่มกาแฟคุณต้องอธิบายไหมว่ามันจะต้องฉีกซองแบบนี้ นะแล้วค่อยๆเท 45 องศาลงไปน้ำร้อนนั้นจะต้องร้อนประมาณ100 องศาพอดีเสร็จแล้วต้องคน 80 ทีแล้วเราเขย่าเขย่าแล้วก็ดื่มไม่ต้องถูกไหมฮะกาแฟก็คือกาแฟคุณไปสตาร์บัคเขาก็ไม่อธิบายคุณครับว่ากาแฟนั้นดื่มยังไง Organo Gold ก็เช่นเดียวกันนั่นคือสาเหตุที่ทำให้สินค้าของ Organo Gold นั้นน่ะสามารถที่จะเข้าถึงมือของผู้บริโภคได้ง่ายมากแล้วผู้บริโภคตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากเพราะว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ขนาดด็อกเตอร์จึงจะสามารถที่จะขายหรือว่าทำธุรกิจกับสินค้าของ Organo Gold ได้เพราะใครๆก็เข้าใจได้ง่ายว่ามันคือกาแฟนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือสินค้าสำคัญ ที่ทำให้ธุรกิจ Organo Gold นั้นสามารถกระจายสินค้าเหล่านี้เข้าถึงมือผู้บริโภคและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือสินค้าเหล่านี้นะครับถูกบริโภคในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ใช่ครั้งเดียว ลองถามตัวเองดูครับว่าตัวคุณถ้าคุณเป็นคอกาแฟอยู่แล้วเนี่ยคุณดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว ในงานประชุมแต่ละงานนั้นดื่มกันนับไปถ้วนเลยนะ2แก้ว3แก้วบางคนนะครับดื่มวันละ 3-5 แก้วแล้วกาแฟเหล่านั้นเป็นกาแฟที่ดื่มแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วทำให้สุขภาพแย่ลง คำถามก็คือว่าคุณจะทนดื่มกาแฟที่ทำให้สุขภาพคุณแย่ลงนั้นไปอีกนานเท่าไหร่ แล้วถ้ามันมีทางเลือกที่ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะดื่มกาแฟที่ทำให้สุขภาพคุณนั้นดีกว่าเดิมได้แล้วยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ด้วยจากการที่คุณนั้นดื่มกาแฟแล้วก็บอกต่อคนอื่นให้คนอื่นนั้นได้เห็นโอกาสตรงนี้เขาสามารถที่จะดื่มกาแฟที่ทำให้สุขภาพดีแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ด้วยและนี่ก็คือที่มาครับว่าทำไมกาแฟของ Organo Gold จึงสามารถเข้าไปถึงมือของผู้บริโภคได้ง่ายที่สุดแล้วนักธุรกิจจึงเกิดผลลัพธ์สร้างรายได้ระดับโลกได้มากที่สุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้นักธุรกิจ Organo Gold จำนวนมากนะครับเอาง่ายๆก็คือว่า7คนแรกของโลก7คนแรกของโลกตอนนี้ที่ทำธุรกิจ Organo Gold นั้นติดอันดับคนที่ทำรายได้มากที่สุดนะถึง5คน นะ พออธิบายอย่างนี้เมื่อกี้ผมอาจจะพูดไม่ชัดเจน7คนแรกของโลกที่ทำธุรกิจขายตรง และมีรายได้มากที่สุดในโลก5คนอยู่ในบริษัท Organo Gold นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณนั้นเนี่ยได้ลองพิจารณาดูว่าคุณอยากจะทำธุรกิจที่สินค้าขายยากต้องอธิบายหลายอย่างเลยจะต้องสาธิตจะต้องมีการ follow up จะต้องมีการตรวจสอบเช็คดูว่าคนผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าที่เขาใช้เนี่ยเขาเกิดผลลัพธ์หรืออะไรไหม เมื่อเปรียบเทียบกับกาแฟที่คนดื่มทุกวัน มันไม่ใช่สิ่งที่คน จำเป็นนะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่คนจำเป็นจะต้องดื่มทุกวันแต่เป็นสิ่งที่คนต้องการจะดื่มทุกวันนั่นเองเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ